สองพันยี่สิบสองกำลังจะจบลงนะครับ แล้วเรากำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แน่นอนว่ามีเรื่องราวมากมายที่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจ และก็เรื่องที่อาจจะไม่น่าประทับใจแต่ว่าน่าจดจำในโลกฟุตบอลปีนี้ จะมีเรื่องราวอะไรที่เกมเองหยิบมาเล่าให้ฟังกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราใช้คำว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างเต็มปาก ต้องบอกเลยครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในโลกของฟุตบอลเริ่มตั้งแต่ข่าวช่วงต้นปียาวมาถึงช่วงท้ายปีนะครับเป็นทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคน อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวเหล่านี้มันก็เกิดขึ้น แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ใครหลายคนจะไม่มีวันลืมได้อย่างแน่นอน เริ่มกันที่เรื่องราวแรกเลยครับรัสเซียทำพิษสะกิดเสี่ยหมีพ้นสิงห์บลูครับแน่นอนนะครับว่าเทปนี้เนี่ยเป็นเทปปีใหม่นะฮะแล้วก็เป็นเทปที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรายการเกมเอเลงข่าวเนี่ยยังคงอยู่แน่นอน แต่ว่ามันอาจจะมีตัวผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับวันนี้จะเป็นวันเปิดตัวตัวผู้เล่นใหม่ๆที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเกมเอเลงข่าวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เขียนสคริปต์ให้กับเกมเอเลงข่าวอยู่แล้ว วันนี้ผมจะไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมดเองเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยกันดูแล้วติชมกันได้เลยครับว่าชอบแบบไหนเพิ่มอะไรเพื่อเราจะสร้างรายการใหม่ๆให้น้องๆบ้างวันนี้เดี๋ยวเริ่มกันที่คนแรกนะครับอาจารย์หลาเนี่ยเขียนสคริปต์มาเป็นร้อย อี พี แล้วครับลองให้เขามานั่งเล่าเองดูบ้างดูซิว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนไปเจออาจารย์หลากันครับ
เรื่องแรกครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องนี้ถือว่าพีคมากฮะรัสเซียทำพิษสะกิดเสี่ยหมีพ้นสิงห์บลูเมื่อรัสเซียฮะเปิดฉากการรุกรานยูเครนอย่างหนักครับแบบเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ค่อยๆพังทลายลงเรื่อยๆเพียงแต่ว่านะฮะสงครามที่เริ่มต้นจากรัสเซียเนี่ยมันไม่ได้พังทลายเพียงแค่เรื่องของการเมืองระดับชาติเท่านั้นแต่มันดันมากระทบถึงวงการฟุตบอลฮะในทุกแง่มุมด้วยทั้งการที่ฟีฟ่าครับสั่งแบนฟุตบอลทีมชาติรัสเซียไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันทุกรายการหรือว่าจะเป็นยูฟ่าครับสั่งแบนสโมสรจากรัสเซียเนี่ยไม่ให้เข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วรวมถึงครับการแบนนักธุรกิจชื่อดังที่มีดีกรีเป็นเจ้าของทีมเชลซีอย่างเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชด้วยนะครับด้วยการที่คณะกรรมการจากพรีเมียร์ลีกครับมัดมือชกสั่งถอดถอนเสี่ยหมีออกจากการเป็นคณะกรรมการฝ่ายบริหารของสโมสรหลังเจ้าตัวครับถูกรัฐบาลอังกฤษเนี่ยลงโทษคว่ำบาตรและก็อายัดทรัพย์สินทั้งหมดในสหราชอาณาจักรด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียหรือเปล่านี่ก็เป็นเหมือนฟ้าผ่านะครับลงกลางสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะว่าอับราโมวิชครับเปรียบเสมือนผู้เริ่มต้นสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรขึ้นมาใหม่ในปี สองพันสาม นะแล้วก็เข้ามาในวันที่ทีมยังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำกลายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับให้ทีมเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของยุโรปครับทั้งในเรื่องของการคว้านักเตะระดับโลกเข้าสู่ทีมหลายต่อหลายคนรวมถึงการกอบโกยความสำเร็จมาแล้วทุกถ้วยครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แล้วก็ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพคือในยุคเสี่ยหมีคว้ามาหมดแล้วครับรวมๆแล้วฮะในยุคเสี่ยหมีนะโรมันอับราโมวิชเนี่ยพาเชลซีคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด สิบแปด trophy ด้วยกันสุดท้ายครับกาลเวลามันลิขิตให้เขาต้องเดินออกจากความสำเร็จที่ตัวเองสร้างขึ้นมาในปี สอง พันยี่สิบสอง และแล้วครับสโมสรเชลซีก็ต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งครับกับเจ้าของคนใหม่ที่เข้ามาเทคโอเวอร์ฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับคณะกรรมการพรีเมียร์ลีกและก็รัฐบาลอังกฤษเนี่ยได้อนุมัติการขายสโมสรเชลซีให้กับกลุ่มทุนที่นำโดยนายทอดด์ โบลี่ครับมหาเศรษฐีนักลงทุนชาวอเมริกันวัย สี่สิบหก ปี ด้วยราคา สี่จุดสอง พันล้านปอนด์ การเข้ามาของทอดด์ โบลี่ครับสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความแตกต่างให้กับเชลซีในซีซั่นนี้ครับมันมีการอำลาของปีเตอร์เช็คผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคครับการเสริมนักเตะใหม่ระดับท็อปของยุโรปเข้ามาถึง หก ราย รวมถึงการสั่งปลดโทมัสทูเคิลครับหลังจากพาทีมแพ้ไดนาโมซาเกร็บ หนึ่งต่อศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นครับก็อย่างที่เราทราบกันนะได้มีการดึงตัวกุนซือคนใหม่อย่างเกรแฮมพอตเตอร์จากไบรตันเข้ามาครับมารับไม้ต่อนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในหัวเรือครับที่ทอดด์ โบลี่เลือกให้นำทีมในการสร้างโปรเจกต์นะฮะเชลซียุคใหม่ของทอดด์ โบลี่ถือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเชลซีครับก็ต้องดูว่าเฮ้ยปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหลือเกินเจ้าของทีมนักเตะใหม่นักเตะเก่าออกไปนักเตะใหม่เข้ามาโค้ชใหม่เข้ามาโค้ชใหม่เข้าไประบบเปลี่ยนใหม่เยอะแยะไปหมดต้องดูกันครับว่าเชลซีทอดด์ โบลี่เนี่ยจะตั้งไข่แล้วเดินอย่างมั่นคงได้เมื่อไหร่เราติดตามจ้ะเรื่องต่อไปฮะเรื่องนี้ถือว่าพีคเช่นกันครับเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยมองดูคนอื่นประสบความสำเร็จมานานแล้วมันถึงคราวที่เขาได้ประสบความสำเร็จซะดีครับเบนเซม่าคว้าบัลลงดอร์สมัยแรกได้สำเร็จครับคือเวลาเนี่ยมันผ่านไปแล้วปีแล้วปีเล่าฮะที่เบนเซม่าครับทำได้แค่มองเพื่อนร่วมทีมราชันชุดขาวเนี่ยคว้ารางวัลใหญ่อย่างบัลลงดอร์แบบต่อหน้าต่อตาเลยไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน Ronaldo ครับที่คว้ารางวัลได้ทั้งหมดในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงลูก้าโมดริชครับที่ทำได้ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยส่วนเบนเซม่าครับเริ่มมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์เนี่ยเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ปีนั้นเนี่ยเจ้าตัวทำได้เพียงมี list รายชื่อเข้าชิงอันดับที่ ยี่สิบสอง เท่านั้น หลังจากนั้นครับเบนเซม่าก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนักทำอย่างไรก็ได้ให้ตนเองเนี่ยสามารถยิงประตูหรือมีส่วนร่วมกับทีมให้ได้มากที่สุด รวมถึงการพาต้นสังกัดเนี่ยคว้าแชมป์และเข้าใกล้ถ้วยรางวัลให้ได้มากที่สุดเช่นกัน ครั้งหนึ่งฮะเราเคยเห็นภาพที่เบนเซม่าเนี่ยทำได้แค่ยืนดูแล้วก็ปรบมือยินดีให้กับ Ronaldo ที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบสี่ แต่ด้วยความพยายามและความอดทนครับที่เบนเซม่าตั้งใจทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันส่งผลให้เบนเซม่ามีโอกาสเข้าชิงอีก หก ครั้ง และปีที่ใกล้เคียงที่สุดครับคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เจ้าตัวมีชื่อเข้าชิงเป็นอันดับที่สี่นะฮะตอนนี้เนี่ยเขาอายุ สามสิบสี่ ปีละแล้วก็ไม่เคยหยุดพัฒนาฝีเท้าของตัวเองเลยไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ครับคาริมเบนเซม่าในฐานะตัวความหวังของเรอัลมาดริดนะครับพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ครับทั้งลาลิก้าแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบสี่ และผลงานส่วนตัวครับก็ถือว่าน่าประทับใจนะฮะยิงได้ถึง สี่สิบสี่ ประตูจาก สี่สิบหก นัดครับและมันเป็นฤดูกาลที่เขาสามารถยิงประตูได้มากที่สุดตั้งแต่ค้าแข้งมาเลยทีเดียวและแล้วครับเวลาของเบนเซม่าก็มาถึงฮะมันเป็นของขวัญของยอดนักสู้จากนักเตะที่ไม่เคยยอมแพ้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเบนเซม่าเนี่ยควรจะได้รับมันจริงๆนั่นก็คือรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับสุดท้ายเขาก็คว้ารางวัลนี้ไปแน่นอนครับด้วยวัย สามสิบสี่ ปีเนี่ยมันทำให้เขากลายเป็นผู้คว้ารางวัลที่อายุมากที่สุดในรอบ หกสิบหก ปีครับนับตั้งแต่เซอร์สแตนลีย์แมทธิวนะฮะเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหก นะแล้วก็เป็นนักเตะฝรั่งเศสคนแรกนะครับที่ได้รางวัลนี้นับตั้งแต่ซีเนดีนซีดานเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับโดยเบนเซม่านะฮะได้กล่าวอย่างภาคภูมิใจระหว่างที่ขึ้นรับรางวัลว่า
รางวัลที่ผม ข้างหน้าผมเนี่ย ผมทำให้ผมรู้สึกภูมิใจมากๆ ผมไม่เคยยอมแพ้ มันคือความฝันในวัยเด็กของผม ผมมีแรงจูงใจ ผมมีต้นแบบสองคนในชีวิต นั่นก็คือซีดานกับ Ronaldo อาร์ไนน์ผมเก็บฝันนี้เอาไว้ เก็บเอาไว้ตลอด และเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ ผมมีช่วงเวลาที่ผมไม่ติดทีมชาติฝรั่งเศส แต่ผมไม่เคยหยุดซ้อม ผมภูมิใจกับเส้นทางที่พาผมมาถึงที่นี่ มันไม่เคยง่าย มันคือครั้งแรกของผม มันมีความสุขและผมจะเดินหน้าต่อไป อายุมันเป็นเพียงตัวเลขน้องเอ้ย นักเตะฟุตบอลยุคนี้เล่นได้นานขึ้น และผมมีแรงปรารถนาที่ลุกโชน มันเป็นเรื่องของแรงผลักดันที่ช่วยให้ผมเดินหน้าต่อไปและไม่เคยหยุดซ้อม มันคือคำตอบอย่างชัดเจน เรื่องของความฝันมันไม่เกี่ยวกับอายุ เมื่อคุณมีฝัน คุณมีไฟ คุณมี passion และผมยังมีแรงปรารถนาที่ลุกโชน มันเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้ผมเดินหน้าต่อไปและไม่เคยหยุดซ้อมเลย อ่ะและเมื่อคำตอบอย่างชัดเจนว่าเรื่องของความฝันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอายุฮะ เมื่อคุณมีฝัน คุณมีไฟ คุณมี passion แล้วไม่เคยที่จะหยุดทำมันครับ สักวันฮะมันจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะหวังถึงอะไรไว้ เหมือนกับที่คาริมเบนเซม่าก็ไม่เคยหยุดทำตามฝันของตัวเองเช่นกันแม้ว่าเขาจะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นฮะมีน้องคนหนึ่งฮะก็มีฝันไม่ต่างจากคาริมเบนเซม่าครับน้องคนนี้หวังที่จะคว้าบัลลงดอร์ในวงการฟุตบอลในสักวันหนึ่งครับแล้วก็เขาก็ไว้ผมแบโกโลด้วย เราไปเจอเขาดีกว่าครับปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะเป็นปีของน้องเขาด้วยนะฮะน้องออฟขอบสนามจ้ะ
และแล้วก็ถึงเวลาของผมนะคะน้องใหม่ไฟแรงของขอบสนามณเวลานี้ที่จะมาเล่าเรื่องราวโมเมนต์ที่สามที่เกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลปี สองพันยี่สิบสอง ครับมาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าครับคริสเตียโน Ronaldo คนที่ใช่กับช่วงเวลาที่ไม่ใช่ในสีเสื้อปีศาจแดงยุคปัจจุบันคริสเตียโน Ronaldo นะครับกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปีในฐานะของวีรบุรุษกลับบ้านโดยการพกดีกรีรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยหลังจากปฏิเสธข้อเสนอสุดหอมหวานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แทบจะการันตีความสำเร็จให้กับตัวเขาได้แน่นอนแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับ Ronaldo ไม่ได้เลือกแบบนั้นแต่ทว่าครับการกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้หลายๆอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมกับสมัยที่เขาเคยอยู่อีกแล้วทั้งผลงานของทีมองค์ประกอบเพื่อนร่วมทีมโครงสร้างสโมสรถึงแม้ผลงานส่วนตัวในฤดูกาลแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกมาดูดีแค่ไหนก็ตามโดยการยิงไปถึง สิบแปด ประตูในลีกเป็นรองดาวซันโวในวัย สามสิบหก ปีแต่ทีมก็ไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างที่เขาฝันเอาไว้ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่จบอันดับที่ หก ได้คว้าโควต้ายูโรปาลีกเท่านั้นนั่นทำให้มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นครับด้วยค่าตัวที่มหาศาลและอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ไม่มีสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง pre-season จุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งนี้ก็เริ่มต้นขึ้น Ronaldo ไม่ได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาลกับราโยบาเยกาโน เจ้าตัวลงเล่นไปเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีแรกเท่านั้น ก่อนจะหนีกลับบ้านทั้งที่เกมยังไม่จบ ต่อด้วยเกมที่พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งถือว่าเป็นชนวนใหญ่ในการเกิดดราม่าครั้งนี้ ช่วงท้ายเกมขณะที่ทีมนำอยู่ สองต่อศูนย์ เอริกเทนฮากพยายามจะส่ง Ronaldo ลงสนามในฐานะตัวสำรอง แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธการลงเล่น และก็ทำพฤติกรรมเช่นเคย Ronaldo หนีกลับบ้านก่อนอีกครั้ง ทั้งที่เอริกเทนฮากเคยออกโรงเตือนไปครั้งหนึ่งแล้ว ในเกมอุ่นเครื่องกับราโยบาเยกาโนว่าเรื่องนี้มันไม่สามารถยอมรับได้สำหรับเราทุกๆคนเราคือทีมและคุณต้องอยู่ในสนามจนจบเกม ทุกอย่างมันเริ่มปะทุยิ่งขึ้นครับจนมาถึงเกมสุดท้ายก่อนที่จะพักเบรกฟุตบอลโลกเป็นเกมกับฟูแล่มถึงคราวนี้ดราม่าในสนามมันจะไม่เกิดขึ้นแต่มันดันมาเกิดขึ้นหลังจบเกมจากการที่เพียสมอร์แกนนักข่าวชื่อดังในประเทศอังกฤษที่เป็นคนสนิทของคริสเตียโน Ronaldo ปล่อยคลิปตัวอย่างบทสัมภาษณ์กับ Ronaldo ที่มีเนื้อหาใจความถึงการที่ Ronaldo นั้นไม่ได้มีความสุขอีกต่อไปแล้วกับการที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะปล่อยคลิปตัวเต็มมาอีกสอง part ด้วยกัน Ronaldo กล่าวในบทสัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกโดนหักหลังมีหลายคนในสโมสรต้องการให้เขาออกจากทีมหลังจากเขาออกไปจากทีมครั้งแรกในปี สองพันเก้า จนเขากลับมาอีกครั้งเทคโนโลยีและสิ่งก่อสร้างต่างๆความไม่ลงรอยกับกุนซือคนเก่าอย่างราล์ฟ รังนิกและอดีตเพื่อนร่วมทีมที่วิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเขาอย่างเนวิลและเวนลูนี่รวมถึงประเด็นที่สำคัญที่สุดในดราม่าครั้งนี้คือการที่เขาไม่มีความเคารพต่อเอริกเทนฮากแต่อย่างใดโดย Ronaldo ได้กล่าวเอาไว้ว่าผมไม่เคารพเอริกเทนฮากเพราะเขาไม่แสดงความเคารพต่อผมถ้าคุณไม่เคารพผมผมก็จะไม่มีวันให้ความเคารพคุณซึ่งแน่นอนครับว่า Ronaldo เตรียมใจไว้แล้วว่าต้องเจอกับอะไรบ้างหากให้สัมภาษณ์แบบนี้และเรื่องราวดราม่าครั้งนี้มันก็จบด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกสัญญาที่เหลืออีกหกเดือนกับคริสเตียโน Ronaldo ถึงแม้เรื่องราวครั้งนี้มันจะจบลงได้ไม่สวยหรูเหมือนที่แฟนปีศาจแดงหลายคนคาดหวังเอาไว้แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเวลาผ่านไปยังไงแฟนผีจะจดจำคริสเตียโน Ronaldo คือหนึ่งในตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนเหมือนกับเรื่องราวในอดีตครั้งหนึ่งของรอยคีนที่ทะเลาะกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอย่างหนักจนต้องย้ายทีมออกไปทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นกัปตันที่ดีที่สุดตลอดกาลของยูไนเต็ดที่แฟนบอลจดจำอยู่ดีเรื่องต่อมาข่าวช็อกสะเทือนวงการแมนยูลิเวอร์พูลประกาศขายทีมพร้อมกันมันจะมีสักกี่ครั้งบนโลกใบนี้ครับที่สองทีมคู่อริที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในโลกของลูกหนังและมีแฟนบอลสนับสนุนอย่างเหนียวแน่นทั่วโลกอย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลจะมีการประกาศขายทีมพร้อมๆกันทำเอาแฟนบอลอึ้งกันไปทั่วหน้าส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเห็นแฟนบอลเห็นชอบในเรื่องของการขายทีมอย่างแฟนบอลลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่าบางครั้งบางคราวประธานสโมสรของพวกเขาก็ไม่ได้กล้าจะลงทุนซื้อนักเตะฝีเท้าดีค่าตัวแพงเข้ามาพร้อมกันหลายๆคนเพื่อตอบสนองการทำทีมของเจเกนคอปเหมือนอย่างที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือจะเป็นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนบอลต่างก็รวมตัวประท้วงบอร์ดบริหารชุดนี้มาอย่างยาวนานแต่ไม่ใช่ในเรื่องของการทุ่มใช้เม็ดเงินมหาศาลเหมือนกับลิเวอร์พูลแต่มันเป็นเรื่องของการบริหารทีมการวางโครงสร้างของสโมสรที่ไม่เป็นระบบจนทำให้ทีมนั้นไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาควรจะอยู่มาตั้งนานแล้วเปิดหัวโดยสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา สื่อชื่อดังอย่าง The Atlantic ได้ทำการเปิดเผยเรื่องนี้เป็นที่แรกว่า เอฟ เอส จี หรือ Fenway Sports Group กลุ่มทุนเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลที่นำโดยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี สองพันสิบสาม ได้จัดการให้โกลแมนชาร์กและมอร์แกนสแตนลีย์สองธนาคารเพื่อการลงทุนชั้นนำของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ดูแลการสรรหาผู้ร่วมลงทุน หรือแม้กระทั่งหานักธุรกิจที่สนใจถึงขั้นซื้อทีม อย่างไรก็ตามนะครับ ทอมแวนเนอร์ประธานสโมสร และหนึ่งในผู้ถือหุ้นร่วมกับ เอฟ เอส จี ก็ออกมาไขความจริงให้กระจ่างแล้วว่า แท้จริงแล้ว พวกเขาตั้งใจขายสโมสรตามกระแสที่ดังมาก่อนหน้านี้ โดยทอมแมนเนอร์ได้กล่าวไว้ว่า เราทำการสำรวจการขาย แต่ยังไม่มีความเร่งด่วน ไม่มีกรอบเวลาสำหรับการขาย และเท่าที่ผมพอทราบ มันเป็นแค่เรื่องธุรกิจตามปกติ แต่เราไม่แน่ใจสำหรับผลลัพธ์ในอนาคต ตอนนี้อาจเป็นเราที่ได้ควบคุมกิจการต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง มาถึงข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน อัฟรามและโจเอลเกเซอร์ สองผู้บริหารของทีมออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าแมนยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่มีประวัติศาสตร์และประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนั้น ได้เริ่มมองหาทางเลือกใหม่ในเชิงกลยุทธ์ บอร์ดบริหารได้ทำการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการหากลุ่มผู้ลงทุนใหม่ การขายสโมสร การติดต่อทางธุรกิจเพื่อพัฒนาทีมและขยายฐานให้มากขึ้น สโมสรพร้อมประเมินทุกข้อเสนอเพื่อยืนยันว่าทั้งแฟนบอลและสโมสรเองจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อหาโอกาสเติบโตทั้งในปัจจุบันและอนาคต หุ้นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพุ่งสูงขึ้นทันทีหลังจากประกาศขายทีม และมันพุ่งสูงขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่คาดการณ์ในเวลานั้นเชื่อว่าการเทคโอเวอร์จะมีมูลค่าสูงถึง เก้าพัน ล้านปอนด์ แต่ในปัจจุบันนะครับอาจมีมูลค่าราวๆ สี่ถึงห้าพัน ล้านปอนด์เท่านั้น และนี่ก็เป็นการโฟกัสสูงสุดของปีศาจแดง ซึ่งการขายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการเสริมทัพในตลาดมกราคมเช่นกัน และก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นพลาดการคว้าตัวโคดี้กักโป ตามการรายงานข่าวของไซมอนโจนผู้สื่อข่าวของ Daily Mail ที่ได้รายงานไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะถูกตัดงบเสริมทัพในตลาดมกราคม เนื่องจากเกลเซอร์ต้องการที่จะขายสโมสร นั่นทำให้เอริกเทนฮากต้องพิจารณาในการเสริมทัพให้ถูกจุดมากกว่านี้ ซึ่งการยืมอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ทางด้านอัฟรามเกเซอร์ก็ได้บินไปที่ประเทศกาตาร์เพื่อไปเจรจาหารือกับนักธุรกิจในเรื่องของการขายสโมสร สุดท้ายแล้วทั้งแฟนผีและแฟนหงส์ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าฤดูกาลหน้าทั้งสองสโมสรจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเจ้าของทีมใหม่กันหรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เจ้าของรายการชื่อดังจะเข้ามาขยี้
โอ้ยส่งธรรมดาก็ได้พ่อเอ้ย
ขยำ จะเข้ามาขยี้ขย้ำและปิดบทสรุปสุดท้ายสวยๆครั้งนี้
ไป ไปไกลๆไป ไปนั่ง ไป เป็นไงบ้างครับสองดาวรุ่งดวงใหม่ของขอบสนามนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม คาดหวังนะครับว่าทุกคนจะตอบรับกับน้องๆ ด้วยกระแสที่เป็นคำติชมแล้วกันเนาะก็ลองแนะนำน้องๆได้ครับ แล้วก็นี่จะเป็น new generation ของขอบสนามฝากน้องๆทั้งสองคนไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ กลับมาสู่เรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งเรื่องราวสุดท้ายผมคิดว่าทุกคนคงจะคิดเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆครับ Messi ทะยานฟ้าคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จครับ ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาในช่วงการค้าแข้งของเลโอเนล Messi นะครับนับตั้งแต่ที่เขาได้รับสัญญานักฟุตบอลอาชีพชุดใหญ่ กับบาร์เซโลนาและรวมไปถึงการติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ครั้งแรกเนี่ยผลงานความสำเร็จของทั้งสองเส้นทางมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ Messi กับบาร์เซโลนาเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่านี่คือความสำเร็จและความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงตั้งแต่ที่รับโอกาสลงสนามเดบิวต์ตั้งแต่เกมแรกในปี สองพันห้า จนกระทั่งย้ายออกไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่า Messi กอบโกยความสำเร็จได้แทบทุกอย่างทั้งความสำเร็จของทีมมันจะเป็นลาลิก้า สิบ สมัย โคปาเดเร เจ็ด สมัย ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญา เจ็ด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ สาม สมัย รวมถึงรางวัลส่วนตัวอย่างฟีฟ่าเวิลด์เพลเยอร์ หนึ่ง สมัย และบัลลงดอร์อีก เจ็ด สมัย แต่แล้วเมื่อเรามองไปที่อีกเส้นทางของ Messi กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ ทุกอย่างสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับ แฟนบอลชาวอาร์เจนตินส่วนใหญ่มักจะตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะถ้าเก่งจริงไม่เห็นจะพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้เหมือนกับสโมสรบาร์ซ่าเลยอะอะไรแบบนั้น ต้องบอกนะครับว่ามันก็ไม่แปลกที่แฟนบอลจะตั้งคำถามออกมาแบบนั้นเนอะเพราะว่าถ้าไม่นับความสำเร็จที่เขาทำให้กับอาร์เจนตินาได้ในชุดเยาวชน และเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด นั่นคือผลงานกับทีมชุดเล็กเนาะแต่ว่ากับทีมชุดใหญ่เนี่ยมันมีความสำเร็จที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับรองแชมป์สามสมัยในศึกโคปาอเมริกาตกรอบแปดทีมในฟุตบอลโลกปี สองพันหก และปี สองพันแปด รองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซียเรียกว่าผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าและผิดหวังอย่างซ้ำซากครับถึงขั้นที่เลโอเนล Messi เนี่ยกดดันกับความพ่ายแพ้สุดๆจนเคยประกาศเลิกเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาไปแล้วในปี สองพันสิบหก ครับแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่เรารู้กันครับเขาตัดสินใจกลับมาเล่นให้กับทีมชาติอีกครั้งจากพลังใจของแฟนบอลชาวอาร์เจนตินทั้งประเทศที่ส่งให้เขาครับหลังจากนั้นจุดเปลี่ยนของ Messi มาถึงจนได้ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด Messi สามารถปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจได้สำเร็จครับอย่างแรกสุดเลยคือเขาพาทัพอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี ต่อด้วยการคว้าแชมป์ฟินาลิซิมาในปี สองพันยี่สิบสอง จนกระทั่งมาถึงทัวร์นาเมนต์ที่เขารอคอยมาอย่างนานแสนนานและเขาก็ทำมันจนได้ครับ เขาเก็บเอาประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงความสำเร็จที่มันพอกพูนมาเรื่อยๆ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจากทุกๆ ปีที่เขาเคยลงเล่นให้กับอาร์เจนตินา ทุกอย่างจะลงเอยที่รายการนี้ นั่นคือศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ และแน่นอนว่านี่คือฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของ Messi ครับ สุดท้ายแล้วความตั้งใจ ความอดทน ความพยายาม ตั้งหน้าตั้งตามาตลอด สิบเจ็ด ปี มันออกดอกออกผลครับ และมันตอบแทน Messi ได้อย่างสาสมใจกันเลยทีเดียวเลโอเนล Messi ทำได้สำเร็จครับ พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้อีกครั้งในรอบ สามสิบหก ปี ซึ่งก็เป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตการค้าแข้งที่เขาทำได้เช่นกันครับ Messi กล่าวอย่างภาคภูมิใจถึงเรื่องนี้หลังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไว้ว่า ผมรู้ว่าพระเจ้าจะประทานถ้วยใบนี้ให้กับผม ผมมีความรู้สึกลึกๆว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ลองมองไปที่ถ้วยใบนี้สิ ผมว่ามันสวยงามมากเลย พวกเราพยายามกันอย่างหนัก แล้วเราก็ทำได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเราอดใจไม่ไหวแล้ว ที่จะกลับไปเฉลิมฉลองที่อาร์เจนตินา พวกเราอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน นี่คือถ้วยที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิต นี่คือความฝันของผม เห็นไหมครับว่าฉากจบของนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยสวยงามแบบที่เกินจินตนาการครับ ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันจะจบลงได้สวยงามขนาดนี้ ฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ตัวเองรอคอยมาตลอด สิบเจ็ด ปีได้สำเร็จ และเขาก็กลายเป็นสุดยอดนักเตะเบอร์หนึ่งตลอดกาลแห่งยุคสมัยนี้เลโอเนล Messi ครับ นี่คือ ห้า โมเมนต์ ห้า เรื่องราวที่น่าจดจำในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เรายกมานำเสนอในช่วงท้ายปี และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามีโมเมนต์อะไรอีกบ้างในใจเพื่อนๆ ที่น่าจดจำในปีนี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะครับ อย่างเช่น บุกมาชนะลิเวอร์พูล ที่ประเทศไทยได้หมดเลยเต็มที่ฮะตามสบายคอมเมนต์มาได้ปีใหม่ปีนี้ก็ขออนุญาตนะครับอวยพรเป็นตัวแทนของคุณเบลด้วยเพราะว่าพี่เบลบวชแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของทีมงานขอบสนามแล้วกันนะฮะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งใดที่ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับปาร์ตี้กันก็อย่าลืมนะครับเมาไม่ขับพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพดูแลคนที่ตัวเองรักนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าส่งกำลังใจเชียร์กับทีมฟุตบอลที่คุณชอบกับทีมที่คุณเชียร์ที่จะลงเตะกันในช่วงปีใหม่ด้วยนะมีฟุตบอลด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันนะฮะก็ฝากติดตามขอบสนามนะครับใครที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานก็ขอให้ติดตามกันต่อไปใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ไว้ให้กับแฟนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบสนามด้วยนะครับและนี่คือรายการเกมเองละเลงข่าว อี พี สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาตลอดทั้งปีครับ สองพันยี่สิบสาม ครับขอบสนามจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่น้องสองคนเท่านั้นแต่จะมีรายการใหม่ๆตัวผู้เล่นใหม่ๆ player ใหม่ๆยังไงก็ฝากติดตามและให้ความรักให้ความเอ็นดูกับคนใหม่ๆที่จะขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ